Hello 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 กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะครับ ต้อนรับชั่วโมงกันด้วย สาม เพลงนี้เลยนะครับ Peanut Butter Jelly นะครับจาก Galantis The Energy Never Dies จาก The Script นะครับ แล้วก็ Stay the Night จาก Zedd แล้วก็ Hayley Williams ก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะครับ วันทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เวลาเดิมเลยนะครับสองทุ่มถึงห้าทุ่มกับผมดีเจต้นธนษิตจตุรพุทธใน Get Music Stylish นะครับ แต่ว่าอาทิตย์นี้นะครับอยู่กับผมคนเดียว สอง วันเต็มๆติดกันไปเลยเพราะว่าคุณลูกบัวมีภารกิจนะครับ แต่ว่ายังไงอาทิตย์หน้าเนี่ยกลับมาเจอพวกเราได้ทั้ง สอง คนแน่นอนตอนนี้นะครับ ก็ส่ง Request เหมือนเดิมได้เลยนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่แปดเจ็ด สี่หนึ่งสองห้า หรือจะเป็นโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์สองห้า หรือจะเป็นทาง Facebook ก็ได้นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เก็ต หนึ่งศูนย์ สอง ห้า แล้วเราก็มี Instagram แล้วด้วยนะครับ เข้ามา follow กันได้เลย จี อี ที หนึ่งศูนย์สองห้า เอาละอยู่กับผม สาม ชั่วโมงเต็มๆ สอง วันเลยตอนนี้นะครับ มี หนึ่ง งานมารอแล้ว ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องอัปเดตโตก็จะจัดเพลงดีๆ กันตลอด สาม ชั่วโมงเต็มๆเลย ตอนนี้ไปฟังเพลงนี้เลยครับ ห้า สาวมารอแล้วนะครับ Worth It จาก Fifth Harmony featuring Kid Ink วันสองวันมานี้นะครับ หากใครที่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า Facebook หรือว่า Twitter หรือจะเป็น Instagram นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยหันมาอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ ใช้เป็นรูปหน้าตัวเอง แล้วก็มีแถบสายรุ้งคาดหลายๆคนอาจจะยังงงอยู่ เอ๊ะ มันคืออะไร วันนี้ต้นมีมาอัปเดตนี่คือล่าสุดเลยนะครับ ความรักชนะทุกสิ่งนะครับ ชาวเน็ตทั่วโลกแห่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์สีรุ้งเฉลิมฉลองให้กับคู่รักร่วมเพศชาวอเมริกันนะครับ ล่าสุดเลยน่าจะวันสองวันที่ผ่านมานะครับ หลังประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐอเมริกาออกมาระบุว่าศาลสูงสุดสหรัฐนะครับ ได้มีคำตัดสินเห็นชอบให้คู่รักที่เป็นเพศเดียวกัน สามารถแต่งงานกันได้ทั่วทั้ง ห้าสิบ รัฐในอเมริกาเมื่อวานนี้เลยนะครับ ล่าสุดนะครับทางสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วโลกต่างพร้อมใจกันเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นสีรุ้ง เพื่อแสดงความยินดีเชิงสัญลักษณ์ให้กับคู่รักกลุ่มคนรักร่วมเพศรวมไปถึง account คนดังอย่าง Mark Zuckerberg ซี อี โอ ของ Facebook และ account ทางการของทำเนียบขาวเองด้วยนอกจากนี้ Facebook ยังได้เปิดฟังก์ชันให้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นสีรุ้งได้ โอ้โห ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นบนโลกของเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่เขาบอกเลยนะครับ งานนี้เนี่ยนะครับแคมไม่ใช่แคมเปญสิเหตุการณ์ครั้งนี้เขาจะมีแฮชเขาจะร่วมกันแฮชแท็กกันทั่วโลกเลยเขาจะมีแฮชแท็กแล้วก็ love wins อ่าถือว่าเป็นอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆอ่ะตอนนี้ Ricky Martin และก็ Pitbull มารอแล้วกับ Mister Put It Down ไปฟังกันเลยครับ ซิงเกิลจาก Kelly Rowland นะครับ Down for Whatever นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบรกพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ว่าหลังเบรกเนี่ย ต้นเลือกหนึ่งงานของศิลปินสุดโปรดของต้นคนหนึ่งไว้เลยเชื่อได้ว่าหลายๆคนก็ชอบเขาไม่น้อยเลยนะครับ Justin Timberlake กับเพลงนี้เลยครับ Not a Bad Thing
Don't act like it's a bad thing to fall in love with me. 'Cause you might look around and find your dreams come true.
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
Get one oh two point five.
Get music stylish.
It's not a bad thing to fall in love with me. Me. Not such a bad thing to fall in love with me.
Not a Bad Thing นะครับซิงเกิลจาก Justin Timberlake อ่าแล้วก็หลังจากที่เรานะครับได้มีการฟาดฟันฟันฝ่า fighting กันมานะครับสำหรับงาน Get Going Dance Till Tomorrow เพื่อจะหาผู้โชคดี สอง ท่านที่จะได้ลัดฟ้าไป Dance Till Tomorrow กันถึงเมืองบูมประเทศเบลเยียมและเราและแล้วนะครับ เราก็ได้ The Winner มาแล้ว สอง ท่าน โอ้โห น่าอิจฉามาก ๆ เลยนะครับ ก็ประกาศกันมาเมื่อวันจันทร์ที่แล้วแล้วแหละ แล้วก็เผื่อใครเผื่อไม่รู้เจ้าตัวน่าจะทราบแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ทราบก็ฝากเพื่อนๆ หรือว่าใครที่กำลังฟังอยู่หรือว่าเจ้าตัวอาจจะกำลังฟังอยู่ก็ได้นะครับ วันนี้ได้ออกมาแล้วนะครับ The Winner สองท่านนะครับ ท่านแรกนะครับคือคุณทิติพรอนันตรการกิจนะครับ แล้วก็คนที่คนที่สองนะครับ คุณปราดพงษ์ชัยนั่นเอง โอ้โห congratulations นะครับ ขอแสดงความยินดีแก่ทั้งสองคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสาวก อี ดี เอ็ม ชาว Getsters ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีกับเราด้วยนะครับ สามารถดูรายชื่อได้อีกครั้งนะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเรดิโอเอฟเอ็ม ดอท เน็ต นะครับ slash get หนึ่งศูนย์สองห้า นะครับ แล้วก็ทาง Facebook get หนึ่งศูนย์สองห้า นั่นเอง ซึ่งผู้โชคดี สอง ท่านของเรานะครับ จะออกเดินทางกันในวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้แล้ว โอ้โห บอกได้เลยว่า หืม อิจฉาจังเลยอะ <laughs> Gesters นะครับ สามารถติดตามการโฟนอินเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีการโฟนอินภาพบรรยากาศความมันนะครับ แบบข้ามวันข้ามคืนจากเทศกาล อี ดี เอ็ม ยิสุดยิ่งใหญ่นะครับ Tomorrowland พร้อมความสนุกจากทริปตะลุยยุโรปสุด Exclusive ได้ที่ Get หนึ่งศูนย์สองจุดห้า หรือที่ Facebook Get หนึ่งศูนย์สองห้า เช่นกันด้วย โอ้โห นี่ได้ข่าวว่านอกจากจะไปมันกันสุดเหวี่ยงที่เทศกาล Tomorrowland แล้วเนี่ยนะครับ ได้ข่าวว่าเหมือนแบบเหมือนมีพาไปเที่ยวยุโรปด้วยนะครับ มีพาไปปารีส มีพาพาไปอะไรด้วย โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าอิจฉานะครับอ่ะสำหรับกิจกรรมดีๆ สุด Exclusive แบบนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นและก็การบินไทยด้วย ตอนนี้นะครับก็หมดเวลาในชั่วโมงแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่ง ชั่วโมงกันด้วยเพลงนี้ดีกว่า B I T C H ไม่ออกเสียงแล้วกันสะกดให้ <laughs> อ่ะ Madonna นะครับซิงเกิลใหม่จาก Madonna เลยนะครับ ปิดท้ายชั่วโมงนี้กันไปแล้วเดี๋ยวยังไงชั่วโมงหน้ากลับมาเจอกันใหม่กับ Get Music Stylish ครับ เริ่มต้นชั่วโมงที่ สอง กันด้วย สาม เพลงนี้เลยนะครับ Take a Picture จาก Carly Rae Jepsen นะครับ Tear in My Heart จาก twenty-one Pilot แล้วก็ Don't Look Down Martin Garrix จาก Usher อยู่ด้วยกันในชั่วโมงที่ สอง แล้วนะครับ กับ Get Music Stylish กับผม ดี เจ ต้นธนสิทธิ์จตุรพุทธนะครับ เอส เอ็ม เอส ขอเพลง Request กันมาได้เลย สี่แปดเจ็ด สี่หนึ่งสองห้า หรือจะเป็นโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์สองห้า นะครับ เอาล่ะ เรามาอัปเดตปาร์ตี้ครั้งใหม่ของเรากันบ้างดีกว่า ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับสำหรับวันที่ สอง กรกฎาคมนี้นะครับ Party Dance on the Rock ของเรานะครับ ก็จะเป็นปาร์ตี้ที่คุณจะได้มา dance กันให้ยับกับ ดี เจ แนว อี ดี เอ็ม อย่าง ดี เจ Tidy Rave and Glow นะครับ แล้วก็พร้อมไปร็อกกันให้กระจายกับวง Paradox อันนี้ก็เป็น Featuring Party นะครับธีมของเราก็คือ Featuring ซึ่งเรานะครับ Featuring กับคลื่นวิทยุสุดมันอย่าง เก้าสิบแปดจุดห้า คลื่นเพื่อนบ้านของเรานี่เองงานก็จะจัดขึ้นวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับ เอกมัยซอย ห้า โดยที่ Party ครั้งนี้นะครับ เราจะมีกิมมิคคือการแบ่งฝั่งกันอย่างชัดเจนเลย Get หนึ่งศูนย์สองจุดห้า เนี่ยจะอยู่ฝั่ง Dance นะครับ แล้วก็ Click เก้าสิบแปดจุดห้า จะเป็นฝั่งชาวร็อก ซึ่งถ้าคุณชอบ Dance อยากเป็น Guesters Dress Code ที่คุณจะต้องใส่มาก็คือสีขาว แต่ถ้าคุณเป็น Rocker แบบว่า โอ้ยเป็นสายโหดอะไรเงี้ยคุณก็แต่งสีดำมานะครับ ใครที่อยากจะไปมันงานนี้เนี่ย เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลย facebook dot com slash get one oh two five แล้วก็มองหาโปสเตอร์กิจกรรม featuring party dance on the rock แล้วก็กด like and share นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลตัวเอง แล้วก็ at sign ชื่อเพื่อนของคุณไปด้วย สอง คน แล้วก็โพสต์ชื่อเพลง dance ที่คุณชอบใน Get พร้อมเหตุผลสั้นๆ แล้วก็เราจะติดต่อกลับไปนะครับ ผู้โชคดีจะได้รับบัตรเข้างานไปเลยท่านละ สาม ใบ โอ้โห ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ใครยังไม่มีบัตรก็รีบๆเข้ามาเล่นเกมกันด้วยละกันย้ำอีกนิดนะครับ Dress Code ครั้งนี้ Guesters ขอให้ใส่สีขาวนะครับ ส่วนชาวคลิกเนี่ยใส่สีดำนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมารู้กันเลยว่าความต่างที่ลงตัวระหว่าง Dance กับ Rock เนี่ยมันจะเป็นยังไง ขอขอบคุณนะครับ กรุงศรี Yellow Point ประกันไม่มีโรคมีคืนจากไทยประกันชีวิต Chicks Channel แล้วก็ Majolica Majorca เครื่องสำอางจากประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้ไปฟังเพลงนี้กันก่อนดีกว่า ห้าสาวมารอแล้ว Little Mix กับ Black Magic
All the girls on the block knocking at my door.
Home Photograph นะครับจาก Ed Sheeran เอาล่ะเรามาอัปเดตแฟชั่นกันบ้างดีกว่าวันนี้นะครับ จะพามาทำความรู้จักกับสีสันและดีไซน์อันสดใสของแว่นตา Havana นะครับ ซึ่งเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก Gucci อ่าแฟนๆ สาวกชาว Gucci นะครับอ่าเตรียมฟังไว้ให้ดีเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย Gucci เขาออกคอลเลกชันใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นแว่นตากันแดด แล้วก็เป็นแว่นสายตา ในอ่าในตัวเดียวกันเลยนะครับ สุดหรูเลยพร้อมกลิ่นอายสไตล์เรโทรของสาวยุค sixties อ่าไอเจ้าตัว Havana ใช่นะครับ กรอบสีเขาเนี่ยจะมีโอ้โหหลากสีสันมาก แล้วก็กรอบ กรอบแว่นเนี่ยจะเกิดจากการสร้างสรรค์ที่ผสมผสานศิลปะทำมือนะครับ เข้ากับเทคโนโลยีขั้นสูง หรือที่เขาเรียกกันว่า innovative handmade gluing process นะครับทำให้เกิดการผสมของเฉดสีในอารมณ์ใหม่ที่ร่วมสมัยแบบ bicolor combination พร้อมประทับตราด้วยโลหะสัญลักษณ์ตัว จี จี เนี่ยนะครับที่เป็นตัวโลโก้ของ Gucci นี่แหละ แล้วก็มีdetail Gucci Web ที่ปลายขาแว่น อันบ่งบอกเอกลักษณ์อันสง่างามของ Gucci อีกด้วย โอ้โห โอ้ยมีหลายสีเลยครับคุณผู้ฟังมีสีแดง สี น้ำเงิน มีสีน้ำตาล แล้วก็จะเป็นอย่างที่บอกโอ้เปรี้ยวมากเป็นแบบกลิ่นไอเรโทร sixties เลยนะครับ นอกจากกรอบแว่นแล้วเนี่ย สีสันของเลนส์นะครับล้วนโดดเด่นไม่แพ้กันทั้งเลนส์ไล่เฉดสีสีน้ำตาล สีน้ำเงินสีเทา หรือเลนส์สีสันสดใสอย่างสีเหลือง สีฟ้า และสีเขียวอ่อนนะครับ เข้ากับกรอบแว่นฮาวาน่าได้อย่างมีสไตล์ ซึ่งเลนส์แว่นตากุชชี่เนี่ย จะมาพร้อมกับคุณสมบัติการปกป้องดวงตาจากแสงแดดอันตรายด้วย Faceted Mirror Effect อือหือแล้วก็ วัสดุประเภทพลาสติกที่เขาทำเนี่ยนะครับเป็นพลาสติกที่ดีที่สุดที่จะพบได้ในอุตสาหกรรมการผลิตแว่นตาเลย แล้วก็ช่วยลดปริมาณของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อันเป็นสาเหตุนะครับ อันสำคัญเลยของการทำลายชั้นบรรยากาศโลก โอ้โห นอกจากจะ stylish แล้วนะครับกุชชี่เนี่ยเขาก็ยังเป็นแบบว่า environmentally friendly อีกด้วยก็แฟนๆ ชาวกุชชี่นะครับ หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับกระเป๋าหรือเสื้อหรือว่าอะไรรองเท้า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเลยออกคอลเลกชัน แว่นตากันแดดมาแล้วยังไงก็ไปจับจ่ายใช้สอยจับจองมาเป็นของตัวเองกันเลยเรียบร้อยไปเลยนะครับสำหรับชาว Get Music Stylish ของเราอ่าตอนนี้มีงานจากอดัมแลมเบิร์ตมาฝากกัน Ghost Town มารอแล้ว
Died last night in my dreams, walking the streets of some old ghost town.
ก่อนหน้านี้อัปเดตในเรื่องของแว่นตากันแดดไปนะครับ ก็นอกจากแว่นตากันแดดแล้วเนี่ยนะครับ กระเป๋ากับรองเท้านะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอาวุธเด็ดประจำกายที่เหล่ากูรู fashionista ทั้งหลายแหล่เนี่ย ต่างฟันธงตรงกันเลยว่าช่วย up look การแต่งตัวของหนุ่มสาวให้เกิด ประมาณว่าเสื้อผ้าไม่เกี่ยงแต่กระเป๋ารองเท้าต้องปัง มี Fashion News Update นะครับ มาฝากกันเป็นเอาไปอ่าอย่างละข่าวละกันกระเป๋าหนึ่งแล้วก็รองเท้าหนึ่งแล้วกันนะครับ อันแรก Dior Homme Sporty and Stylish นะครับ Running Shoes รองเท้าผ้าใบรุ่น Sneakers บี ทเวล ของ Dior Homme โดดเด่นด้วยสีสันเจิดจ้าอย่างฟ้าคราม แดงเบอร์กันดีเขียวเงิน ไปจนถึงเหลืองและส้มสดใส ทั้งยังใช้วัสดุชั้นเลิศอย่างหนังลูกวัว ทั้งแบบเรียบเป็นประกายหรือแบบพิมพ์ลาย สวมใส่สบายและน้ำหนักเบาดูsporty แบบมีdetail คุณสุภาพบุรุษ Dior จัดไปเลยครับ โอ้โห ตอนนี้สังเกตได้ว่า แบรนด์ high-end หลายแบรนด์เนี่ย ลุกขึ้นมาทำแบบว่ารองเท้า sneaker กันเยอะ ลุกขึ้นมาทำรองเท้าแบบ sportswear กันเยอะนะครับ ก็โอ้โหได้ ธรรมดาก็แพงอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าอันนี้จะจะราคาเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่น่าจะแพงมากเท่ากับรองเท้าหนังหรืออะไรพวกนี้ Jimmy Choo นะครับ ใน Pre-Fall สองพันสิบห้า Capsule Collection ที่หยิบภาพวาดหมาน้อยพันธุ์ English Bull Terrier นาม Jimmy Choo ของ Rafael Mantesto นะครับศิลปินชาวบราซิเลียน มาเป็นตัวเอกโชว์ท่าโพสอยู่บนกระเป๋าหลายใบ ตั้งแต่กระเป๋าถือกระเป๋าเครื่องสำอาง กระเป๋าสตางค์ไปยันปลอกมือถือเลยโอ้โห ใครที่เป็นสาวก Jimmy Choo แล้วก็ชอบน้องหมาด้วยก็ลองไปดูนะ น่ารักมาก ๆ เลยนะครับ ปิดท้ายชั่วโมงกันไปด้วยเพลงนี้ละกันอันนี้ก็หมดเวลาของชั่วโมงที่ สอง แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยส่งท้ายชั่วโมงไปด้วยเพลงนี้เลย Sugar จาก Maroon ไฟว์ featuring Nicki Minaj เดี๋ยวกลับมาเจอกันชั่วโมงหน้าครับ
Nicki Minaj.
กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะครับ ในชั่วโมงที่ สาม ของ Get Music Stylish กับผมดีเจต้นธนษิตนะครับ เอส เอ็ม เอส มาขอเพลงเหมือนเดิมได้เลย สี่แปดเจ็ด สี่หนึ่งสองห้า โทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์สองห้า หรือจะเป็น Facebook ของเรานะครับ facebook dot com slash get one oh two five แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ไม่ได้ขับรถหรือว่าไม่ได้เปิดวิทยุฟังเนี่ย สามารถฟัง Get หนึ่งศูนย์สองจุดห้า ของเราได้แล้วทางแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ไปโหลดกันได้เลย iRadio เอฟ เอ็ม นะจ๊ะ ก็สามารถฟัง Get ของเราได้ตลอดทั่วทุกที่ทุกเวลาเลย ตอนนี้นะครับเรามาย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งละกันสำหรับกิจกรรม Get What Is It ของเรานะครับ Get หนึ่งศูนย์สองจุดห้า นะครับร่วมมือกับ King Power มาชวนคุณเข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้เลย Get What Is It ทุกชั่วโมงเลยตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะครับกิจกรรมนี้เราจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยเข้าไปดูรูปใน Facebook ของเรา เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้กดไลค์ก็เข้าไปกดได้เลยเพื่อเตรียมดูโจทย์เกมกันนะจ๊ะ รางวัลเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมงชั่วโมงละห้าร้อยถ้าเกิดไม่มีคนตอบถูกโหง่ายมากๆบอกได้เลย ลงทะเบียนเล่นเกมกันได้แล้วนะครับ วันนี้พิมพ์ จี ดับเบิลยู เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลส่งมาที่ สี่แปดเจ็ด สี่หนึ่งสองห้า นะครับ รอลุ้นว่าดีเจจะโทรกลับหาผู้โชคดีท่านไหน เข้ามาตอบว่ารูปปริศนานั้นคือรูปอะไรตอบถูกก็รับรางวัลไปเลยนี่ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะหมดลงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้เลย สำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง สาม เค Battery รุ่น Active Hybrid เพื่อชีวิต Active แบบไม่สะดุด Nestle Coffee Mate ความสุขที่ไม่อาจจะห้ามใจ Tsubaki Damage Care จากญี่ปุ่น เปลี่ยนผมเสียให้เป็นผมสวย Z M N ขจัดทุกปัญหาผิวชาร์จความมั่นใจให้คุณ ซี เอ Deep Hydration Lasting Moisture Gel ผิวชุ่มชื่นชุ่มชื่นขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้มีอีกหนึ่งงานมารอเราแล้ว Chloe You're the one I want จาก Emblem Emblem Trio ชื่ออ่านยากมากเลยไปฟังกันเลยครับ
We will never be alone again, 'cause it doesn't happen every day. Can I count on you being a friend? Can I give it up or give it away? And we'll be alone again.
เธอกลับมาแล้วนะครับ Natalie Imbruglia Instant Crush นะครับ กลับมาอีกแล้วหลังจากที่เคยดังมามากๆ เมื่อ โอ้โห ไม่รู้กี่ปีมาแล้วกับเพลง Torn Torn นะครับ ตอนนี้เธอกลับมาแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับ Major Lazer featuring กับ ดี เจ Snake แล้วก็ featuring กับ เอ็ม โอ โอ้โห featuring กันเยอะมากเลยกับเพลง Lean On เอาล่ะที่ผ่านมานะครับ อัปเดตในเรื่องของแฟชั่นกันไปเยอะมาในฝั่งของ music กันบ้างดีกว่าวันนี้ต้นมีเรื่องของ ซูเปอร์สตาร์ดีว่าเป็นนักร้องดีว่ามาฝากคนหนึ่ง เคยมาเปิดคอนเสิร์ตที่บ้านเราด้วย Mariah Carey นะครับ วันนี้มีเรื่องอ่าเป็น gossip เกี่ยวกับเธอมาฝากกัน เขาเมาส์กันนะครับว่าหลังจากหย่าร้างกับอดีตสามีนิกแคนนอนได้ไม่นานเท่าไหร่ซูเปอร์ดีว่า Mariah Carey เนี่ยก็ถูกอดีตแฟนคนหนึ่งแฉพฤติกรรมดีว่าของเธออันเป็นเหตุให้ชีวิตรักพังพินาศอืมมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง เรามาฟังกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าโปรดิวเซอร์ชื่อเดเมียนยังนะครับ พบรักกับมารายาหลังจากที่เธอหย่าร้างกับสามีคนแรก ทอมมี่ มอตโตล่า ผู้บริหารใหญ่ของค่ายเพลงได้ไม่นาน เดเมียนซึ่งเป็น produce ที่เป็นคน produce เพลงฮิตให้มารายหลายเพลงเลยอย่างเช่น I Still Believe หรือจะเป็น Cry Baby หรือจะเป็นอ่า Irresistible นะครับ เดเมียนเนี่ยบอกไว้ว่า Mariah เนี่ยใช้ชีวิตเหมือนนกในกรงทอง เงียบเหงาสันโดษ เธอไม่มีเพื่อนมากนัก Mariah เข้านอนตีสี่ตื่นบ่ายทำอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วก็ดูหนัง ถ้าไปพักที่โรงแรมเนี่ยเธอจะส่งคนไปเคลียร์ล็อบบี้ให้โรงแรมว่างเปล่าเพื่อที่เธอจะได้เดินผ่านไปคนเดียว และเธอจะไม่พูดกับพนักงานโรงแรมโดยเด็ดขาดอืมเดเมียนนะครับรับความโด่งดังของแฟนสาวไม่ได้ ความสัมพันธ์จึงงอนแง่นในที่สุดก็คู่ก็เลิกรากันไปมารายาก็ไปแต่งงานกับนิกแคนนอนทิ้งให้เดเมียนชอกช้ำจนป่านนี้ยังเพ้อถึงมารายาอยู่เลย ก็คงได้แต่เพ้อต่อไป เราก็ไม่รู้นะว่าเรื่องจริงเป็นยังไง อันนี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูนะ เราจะมาฟังความข้างเดียวไม่ได้จริงๆมารายาเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็น feel แบบ ความเจ็บแค้นส่วนตัวของหนุ่มเดเมียนหรือเปล่าก็เลยเอามาแฉอันนี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูนะจ๊ะ เอาล่ะ ซิงเกิลจาก Calvin Harris featuring กับ Harm มารอแล้ว Pray to God อีกหนึ่ง request ที่ขอกันเข้ามาเยอะมากมายเลยนะครับสำหรับ Pretty Girls นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจาก Britney Spears featuring กับ Iggy Azalea เอาล่ะ เราก็เดินทางกันเข้ามาถึงเบรกสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้กันดีเลยว่า tradition นะครับ ประเพณีธรรมเนียมของ Get Music Stylish ของเราเนี่ย เราจะต้องจากลากันไปด้วย quote ดีๆ วันนี้นะครับ ถึงแม้คุณลูกบัวไม่อยู่แต่ว่า tradition เรายังคงเดิมวันนี้นะครับ ต้นก็พูดหลายเรื่องเลยแต่ว่าเรื่องเด่นๆที่พูดในวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของอ่าการ legalize นะครับ gay marriage นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอาในเรื่องของความรักแล้วกัน เป็นเรื่องของ love นะครับ เป็น quote เกี่ยวกับ love มาบอกกัน อันนี้เนี่ยเป็น quote ของ Justin Bieber นะครับ เขาบอกเอาไว้ว่า hate may win some battles but love wins in the end โอ้โห ก็ เขาบอกนะครับว่าความเกลียดชังเนี่ยมันอาจจะสามารถทำให้ชนะในสงครามในการแข่งขันอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ในท้ายที่สุดแล้วความรักเนี่ยก็จะชนะอยู่ดี โอ้โห ถือได้ว่าเป็น quote ดี ๆ ที่สวยงามมาก ๆ เลย ก็เหมาะกับตอนนี้มาก ๆ เลยที่ทุกคนกำลังเปลี่ยน display picture ให้เป็นอ่าอะไรนะ สายรุ้งคาดกันเนาะก็ในท้ายที่สุดแล้วอย่างที่บอก love wins นะครับ เอาละวันนี้นี่ต้องลากันไปก่อนยังไงพรุ่งนี้กลับมาเจอกันแน่นอนกับ Get Music Stylish กับผมต้น ธนษิตนะครับสำหรับวันนี้ Good night ราตรีสวัสดิ์ครับ
The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now.
Get Music Stylish.